กับคุณสุภโชคคุณสุภโชคครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณรณกิจครับ
ครับคุณสุภโชคครับ ครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่ได้มาเข้าสายกับ Mitihoon เป็นรายการสดนะครับ วันนี้ครับ
ยินดีครับ ครับ
ครับ A5 นะฮะจริงๆแล้วก็เป็น property นะฮะแต่ก็
ใช่ครับ
เล่าให้เรา ฟังนิดหนึ่งว่า เราเรา resume trade มายังไงกับ อะไร แล้วก็ ทำไมถึงมาเป็น A5 ได้ แล้วก็ธุรกิจ A5 เนี่ยเราเริ่มต้นจากไหนครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
โอเค จริงๆเอ่อเท้าความสั้นๆแล้วกัน จริงๆผมเนี่ยทำธุรกิจอสังหา เกิดในครอบครัวที่ทำธุรกิจอสังหาตั้งแต่ยุคคุณปู่ละนะครับผมเป็น
ครับ
generation ที่สามแล้วนะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นยุคคุณปู่นี่เขาจะชื่อคุณโชคชัยปัญจทรัพย์นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ชื่อเขาก็กลายเป็นถนนละ
ครับ
อย่างโชคชัยสี่โชคชัยร่วมมิตรนะฮะ
อ๋อ อ๋อนี่แหละ
ครับแต่ Asset Five เนี่ยผมแยก เอ่อจากกงสีออกมาบินเดี่ยวออกมาทำเองนะครับ
ครับ
ตอนนั้นที่เข้าตลาดได้ก็เกิดจากการ
อ๋อ
เอ่อ backdoor นะครับไป reverse takeover บริษัทหนึ่งมานะครับ ก็เข้าโดยการ backdoor แต่รอบนี้ เอ่อเรามาเข้าเซ็ตละก็เกิดจาก performance ของเราล้วนๆเลยนะครับครับ
ครับ ครับเกิดจาก performance ของบริษัทล้วนๆนะฮะ
ใช่ครับ
ครับประเด็นขออภัยประเด็นเมื่อกี้ปรับเสียงนิดนึงนะฮะก็ตัว
ครับ
property ของ A5 ใน portfolio ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
โอเคครับ ของเราหลักๆเราทำ เราเน้นโครงการ เอ่อที่อยู่อาศัยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเป็นหมู่บ้านจัดสรร
ใช่
นะครับ แล้วก็คอนโดมิเนียมนะครับ
ครับ
แบรนด์เรือธงหลักๆของเรามีสามแบรนด์นะครับ อันแรกคือชื่อ
ครับ
Sang Royal จะเป็นบ้านระดับราคาตั้งแต่ หกสิบถึงสองร้อย ล้าน นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีอีกแบรนด์ก็คือ Wana Resident นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ระดับราคา
ครับ
สามสิบถึงหกสิบ ล้าน นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวทั้งสองแบรนด์นี้เป็นบ้านเดี่ยว
โอ้
แล้วก็จะมีแบรนด์ชื่อต้นสน
อ่า
One Resident อันนี้จะเป็น คอนโดระดับ Super Luxury นะครับ
ครับ
หลักๆเรามีสามแบรนด์
ครับ
แต่ยังแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่อยู่ในที่อยู่ใน pipeline เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด โครงการนะครับ มูลค่า
ครับ
หนึ่งหมื่น ล้าน นะครับ ก็
เออ
โครงการที่กำลังขายอยู่ก็จะมี Sang Royal กรุงเทพกรีฑา นะครับ อันนี้ใกล้จะโซเอาแล้วเหลือสองยูนิตสุดท้าย ก็เป็นบ้านหลังใหญ่เลยครับ เริ่มต้นที่เจ็ดร้อย
ครับ
ตารางเมตร แล้วก็หลังใหญ่สุดก็เป็นก็พันพันกับสิบห้าตารางเมตร
ครับ
นะครับ
ครับ
อีกโครงการหนึ่งก็ที่กำลังขายอยู่ก็เป็นวานาเวสต์วิวราชพฤกษ์
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ ติดกับเซ็นทรัลเวสต์วิวกับคริสตัลเอสบีราชพฤกษ์นะครับ
อืม
อันนี้สองโครงการที่เปิดขายอยู่
ครับ
แต่ปีหน้าก็ที่อยู่ใน
ครับ
pipeline ก็มีอีกห้าโครงการครับ ก็จะเป็นแนวราบทั้งหมด
อืม
ครับเป็นแนวราบทั้งหมดก็ทำเลหลักๆเราจะอยู่โซนตะวันออกนะครับก็จะเป็นกรุงเทพกรีฑาบางนาพัฒนาการนะครับจะอยู่โซนนี้นะครับแล้วก็จะมีโซนที่อยู่ฝั่งตะวันตกด้วยก็คือทางโซนราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์
ครับ
ครับ
ทางทาง เอ ไฟว์ เนี่ย กังวลบ้างไหมในการที่เราเราทำ property ที่เป็น high end ล้วนๆเลย
ครับ
แล้วตลาดเป็นยังไงบ้างครับ ตลาดโดยรวมเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าตลาดโดยรวม property เนี่ยปีนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ
ครับ
แต่ตลาดบนก็ยังไปได้อยู่นะครับคือต้องเรียนว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันสูงก็จริงแต่
อืม ครับ
เอ่อ Asset Five เนี่ยเรายังเป็นบริษัทยังไม่ใหญ่นะครับเรายังเลือก selective ได้เรายังไม่ต้องไปเล่นทุก
อืม
segment เราเลยเลือก
ครับ
segment ที่กำลังที่มีกำลังซื้อที่ยังไปได้อยู่นะครับครับ
อืม อ่า
ก็บอกว่าถามว่าเราเราเหนื่อยไหมก็ก็บอกเราค่อนข้างค่อนข้างโอเคฮะอยู่ในตลาดที่ค่อนข้างโอเคครับ
ลูกค้า ครับ ครับ ลูกค้าลูกค้าที่เป็นระดับนี้เนี่ยเอ่อปัญหาในการในการเกิด rejection rate เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องเรียกว่าแทบแทบแทบจะเป็นศูนย์เลยฮะเพราะว่า
งั้นเลย
ส่วนใหญ่ลูกค้ากู้กู้ไม่เยอะนะครับ
อ่า
สัดส่วนในการกู้ยิ่งบ้านแพงนะฮะลูกค้าก็จะกู้ประมาณสักเอ่อเจ็ดสิบหมายถึงว่าสัดส่วนในการกู้ทั้งโครงการเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อเงินสด
อ่า ครับ
<laughs> สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห อ่า
ขอสินเชื่อแบงค์นะครับ
อ่า
แต่ขอสินเชื่อก็ขอไม่เยอะขอแบบหกสิบเจ็ดสิบไม่เกินเนี้ยครับ
ครับ อืมอ่า
ครับ
แล้วอย่างอย่างโครงการที่ลูกค้ามาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเป็นโครงการที่สร้างเสร็จแล้วหรือว่าหรือว่าเป็น presale ครับ
มีทั้งสองแบบเลยครับแต่ส่วนใหญ่อย่างน้อยๆควรจะมีบ้านตัวอย่างนะครับให้ลูกค้าดูครับ
อ่า เออ อ่าตอนนี้ตอนนี้อย่าง backlog ณสิ้นไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับเรามีเรามี
ครับ
backlog ในมือเนี่ยที่ที่ที่รอโอนอยู่ประมาณเท่าไหร่ได้
Backlog ในมือมีอยู่ประมาณถ้าเอาสิ้นไตรมาสสองก็มีอยู่ประมาณ พันหนึ่งร้อย ครับ พันหนึ่งร้อย
ครับ พันหนึ่งร้อยล้าน
ครับ ใช่ครับพันหนึ่งร้อย
แล้วเรามี เรามีมูลค่าโครงการที่ที่รอขาย
ครับ
ที่จะเติมเป็น backlog เนี่ยยังมีประมาณเท่าไหร่
เอ่อมีอีกหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นล้านเพราะเท่ากับว่าทั้งหมด
ใช่ครับ
overall ตอนนี้เนี่ยเราก็มีอยู่ประมาณสัก backlog หนึ่งพันเศษเศษ
ครับ
รอขายหนึ่งหมื่นล้านนะฮะก็หมื่นหนึ่งก็ตีว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้านแล้วในปีเมื่อกี้บอกว่าโครงการมาแล้วในปีหน้าในมูลค่าโครงการที่เราจะ
ใช่ครับ
launch ออกมาประมาณเท่าไหร่
ปีหน้าโครงการที่จะ launch อีกประมาณ แปดพันสามร้อย ครับ
แปดพันสามร้อย ล้านว่ารวมสองปีเนี่ยเราจะมีมูลค่ารอขายรวมๆ
ครับ
สองหมื่น ล้าน
คือพูดให้เห็นภาพอย่างนี้ครับ
นะครับ
ปกติแล้วหนึ่งโครงการเนี่ยเราจะใช้เวลาย่อยประมาณ
ครับ
สองถึงสาม ปี นะครับ
ครับ
ง่ายๆสมมุติว่า มีอยู่หนึ่งมีมีอยู่ หนึ่งหมื่น ก็เฉลี่ยหนึ่งก็ปีละประมาณสัก
ครับ
สามพัน ประมาณนี้ครับ
อ่า
ที่จะไป revenue ใช่ครับ
สามปีโดยประมาณ
ครับ
ทีนี้อย่าง อย่างปีหกเจ็ดเนี่ย ครึ่งปีแรกเนี่ยเราทำกำไรได้ดีมากๆเลยนะโตกว่าปีที่แล้วประมาณสักเกือบเกือบเท่าหนึ่ง
ครับ
ปัจจัยปัจจัยที่มันสวนทาง กับ บริษัทอื่นเนี่ยมันเกิดจากอะไร
โอเค ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงๆ key สำคัญเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเราเราค่อนข้างแม่นทำเลแล้วกัน <laughs> นะฮะเราค่อนข้างแม่นทำเลแล้วก็แม่นราคา
อืม
<laughs> แม่นราคาในการซื้อด้วยนะครับ
ครับ
คือต้องเรียนว่าคือ โอเคแม่นทำเอ่อแม่นราคาเนี่ยก็คือเราค่อนข้าง ซื้อที่ได้ในราคาที่ต่ำกว่า market นะครับ
อืม
เอ่อแล้วระหว่างที่เราพัฒนา จนจนแล้วเสร็จเนี่ย ที่มันมีเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก
ครับ
appreciation ก็คือมูลค่ามันขึ้น
ครับ มันขึ้นเออ
นะครับ มันราคามันขึ้นด้วยแล้วก็ เอ่อคู่แข่งเราก็ขึ้นราคาบ้านด้วยนะครับ
เออ
ก็ทำให้เราสามารถเอ่อ target กำไรได้ได้สูงได้สูงกว่าเป้านะครับคือปกติหนึ่งโครงการเนี่ย
ครับ เออ
เอ ไฟว์ เนี่ย เอ่อตั้งเป้าฟีสว่าอย่างน้อย บรรทัดสุดท้ายต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแต่ที่ผ่านมาก็ทำได้อยู่ประมาณ
เออ
สามสิบ ครับ
Net Margin ของ เอ ไฟว์ นี่ต้องบอกว่าน่าจะดีที่สุดใน industry มั้งฮะ ผมดูอย่างไตรมาสสองได้ถึงสาม
เอ่อ <laughs>
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ
ครับ
เอ่อบ้านก็ราคาสูงนะ แล้วปัจจัยที่ที่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่มี
ครับ
Net Margin ระดับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย
ครับ
key key ของมันอยู่ตรงไหน
ครับ ที่ที่สำที่หลักเลยอาจารย์กี้พูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องเรื่อง
เออ
cost ใช่ไหมครับเรื่อง cost เราค่อนข้างซื้อที่ดินในราคาที่
ราคาที่ดีกว่า
ที่ถูก ใช่ครับอันที่สองก็คือเรื่องของราคาบ้านเนี่ยต้องเรียกว่าพอเราแม่นเราเราแม่นทำเลแม่น
ที่ดี อืม
product แล้วเนี่ย
อืม
เอ่อในระหว่างทางที่เราจะพัฒนาจนแล้วเสร็จเนี่ย มันก็จะมันก็มีราคามูลค่าขึ้นนะครับก็มีมูลค่าขึ้นแล้ว
ครับ
เอ่อตลาดก็ให้ราคาเราด้วย
อ่าอ๋อ
<laughs> ครับมันมาสองมันมาสองเด้ง <laughs>
อย่าง อย่างลูกค้าที่ซื้อโครงการเราไปตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอ่อผ่านไปสักห้าปีเนี่ย มูลค่ามันขึ้นมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
โอเค อย่างโครงการวานา Resident นะฮะ
อ่า
เรา launch ตั้งอันนี้วานาหนึ่งโซเอาไปแล้วตั้งแต่ปี หกสี่หกห้านะครับ
ครับ
เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยผมขายบ้านหลังหนึ่งเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบล้านต้นๆเองประมาณยี่สิบสามล้านนะครับ
ครับ อืม
ปัจจุบันเนี่ยหลังเดียวกันเนี่ยขายอยู่ประมาณสัก
อ่า
สามสิบแปดถึงสี่สิบ สี่สิบสอง ในตลาดนะฮะที่เห็น resale กันอยู่
ลูกค้าขายต่อใช่ไหมลูกค้าขายต่อประมาณนี้
ก็ ใช่ครับลูกค้าขายต่อผ่านไปประมาณเกือบห้าปีอะฮะ
อ่า
ก็ผมว่าเฉลี่ยแล้วก็กำไรประมาณสักโอ้
สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ เกินฮะประมาณ
เกิน
หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
อืม
ครับประมาณหก หกหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าเป็นหารต่อปีตรงๆก็ได้ปีละสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะครับ
โอ้ อืม
ครับ
ก็โอ้มูลค่ามันขึ้นมา
ครับ
มูลค่ามันขึ้นมาจากอะไรจากรอบจากการแข่งขันหรือว่าหรือว่า quality ของของสินค้ามันมี value ของมันเอง
point สำคัญเลยครับคือราคาที่ดินครับพอราคาที่ดินขึ้นนะครับ
อืม
developer เจ้าอื่นเข้ามาครับเขาก็ต้องขึ้นราคานึกออกไหมฮะสมมุติว่าอย่างโครงการวานาหนึ่งเนี่ยผมไปซื้อตั้งแต่ตารางวาละห้าหกหมื่น
อืม ครับ
ปัจจุบันแถวเนี้ยขายกันตารางวาละเกือบสองแสนละ <laughs> แสนห้า
อ่าโอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้น
นะฮะสามสามเท่าสี่เท่าตัว
แน่นอน ถูกต้องราคาบ้านเนี่ยขึ้นตามราคาเพราะราคาบ้านเอ่อ developer ก็ต้องต้นต้นทุนมันสูงขึ้นใช่ไหมครับต้นทุนของทุกคนคือเอ่อตัวที่ดินกับเอ่อสิ่งปลูกสร้าง
อ่าฮะ ครับ
ครับพอราคาที่ดินขึ้นราคาบ้านมันเลยขยับ
อืม
<laughs> ครับ
อืมเราเรามีแผนที่จะลงมาระดับกลางนิดนึงไหมในการออกออกโปรเจกต์
มีครับถ้า mood ตลาดมันดีขึ้นนะครับ
อ่าอ่า
คือตลาดบนเนี่ยผมง่ายนิดนึงตรงที่ว่ามันเป็นตลาดของคนที่มีสตางค์อยู่ละนะครับ
ใช่
ขอให้แค่ mood ดีเท่านั้นเขากล้าซื้อนะครับ
อืม
อย่างเนี้ย
อืม
คิว สาม คิว สี่ ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับ
ที่อยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยพอ mood มันเริ่มดีขึ้นเนี่ย
เออ ครับ
เอ่อเอ่อหุ้นก็เริ่มขึ้นจากดอกเบี้ยลดเนี่ยเขาก็กล้ายอดก็มานะครับแต่
ยอดมา ยอดมา อืม
ตลาดกลางล่างเนี่ยปกติคนซื้อบ้านต้องเก็บตังค์นะฮะอย่างสมัยก่อนผมจะซื้อรถคันหนึ่งตอนอยู่มหาลัยเนี่ยผมเก็บเงินหลายปีเลยนะฮะคนซื้อบ้านก็เหมือนกันผมว่าก็ต้องเก็บเงินหลายปีเหมือนกันนะครับแล้วก็
ครับ อืมใช่ใช่ เออ อืม
ผมว่าถ้าตลาดแมสโดยรวมเนี่ยเมื่อเริ่มกลับเมื่อไหร่เนี่ย เอ ไฟว์ ก็จะลงไปเล่นตลาดแมสเหมือนกันนะครับก็คือ
อืม
บ้านในระดับราคาที่ถูกที่ถูกขึ้นพวกระดับราคาประมาณสิบกว่าล้านนะครับ
ครับ
เราก็มองอยู่
อืม
ครับ
อ่าตอนนี้ A- เอ ไฟว์ เราเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกที่เราย้ายจาก เอ็ม เอ ไอ เข้าไปในเซ็ตเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอ่อเราเราคาดหวังยังไงในการแล้วทำไมต้องย้ายไปในเซ็ตเราเราเราคิดยังไงถึงจะต้องย้ายเข้าไปในเซ็ตได้
อ๋อโอเคก็ต้องบอกก่อนก่อนหน้านี้เราอยู่ เอ็ม เอ ไอ เราเหมือนเราอยู่ในอยู่ในทะเลแล้วกันอยู่ในทะเลตอนนี้เราออกมหาสมุทรละก็พูดง่ายๆว่าเราก็อยากจะ
อ่า อ๋อ
capture ปลาที่ใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติ
ครับ อืมอ่า
นะครับครับแล้วก็
มีมีกองทุนหรือมีมีมี
ครับ
foreign อะไรเข้ามาไกด์เราไหมว่าเอ้ย เอ ไฟว์ Asset ไฟว์ ควรจะไปใหญ่กว่านี้ เราก็เลยเป็นเป็นตัวจุดประกายให้เราย้ายเข้าเซ็ตเราเรามีพวกนี้มาคุยกับเราบ้างไหม
เอ่อจริงๆที่ผ่านมาก็มีมีมีหลายกองทุนนะครับที่เริ่ม
เออ เออ
ที่เริ่มเข้ามาคุยนะครับที่เริ่มเข้ามาคุยเพราะเขาสนใจในผลประกอบการของเรานะครับแล้วก็เห็นว่าหุ้นเราเนี่ย
อืม อืม
โอ้ยผลประกอบการดี พี อี ก็ยังต่ำนะครับ
ใช่ใช่ที่สี่เท่าเอง
ใช่ครับ
เออ
ก็มีมีครับก็ก็เริ่มมีสถาบันสนใจเข้ามา
เออ เออ
พูดคุยบ้างครับครับ
ครับเราเรามอง potential ยังไงหลังจากที่เราย้ายเข้าเซ็ตแล้วเนี่ย เราคาดหวังอะไรกับกับตัวการเติบโตของบริษัทแล้วก็การ
ครับ
การการเดินหน้าของ market cap อะไรต่างๆเราเรา
โอเค
เราคาดหวังยังไงบ้าง
ครับก็ปัจจุบันเนี่ย เอ่อยอดรับรู้รายได้ของ Asset ไฟว์ ปีที่แล้วอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ
ครับ
ปีนี้เราตั้งเป้าโตประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็อยู่ประมาณสักสองพัน
อ่า
ถามว่า
อ่า
revenue สองพัน เนี่ยในกลุ่ม Set Property เนี่ย ยังถือว่ายังเล็กนะครับ
อืม ยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่
ถ้ายังเล็กอยู่ถ้าจะขึ้นเป็น
อ่า
top สิบ ของอสังหาอย่างน้อย revenue ต้องมี หมื่น ละ ผมถามว่าจากเนี้ย
อืมอืม
Asset ไฟว์ จะโตจาก สองพัน ไป ห้าพัน ถามว่ายากไหมต้องเรียนตามตรงว่าไม่ยากเลย
อืม
นะครับเราตั้งเป้า ห้าพัน ที่ปี เจ็ดสิบ แบบโตแบบออร์แกนิกง่ายๆไม่ต้องไป เจ วี กับใครสมมุตินะฮะ
ครับ ครับครับ
โตแบบออร์แกนิกอย่างเงี้ยเราก็มีโปรเจกต์ใน pipeline ที่จะทำให้ revenue เราเนี่ย เอ่อ ห้าพันล้านได้ในปี
อืม
เจ็ดสิบ ที่เราตั้งเป้าไว้
อืมอืม
นะครับครับ ครับก็
นั่นหมายความว่าเราจะบอกผมว่า upside มันมีเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าด้วยความที่โอเคหุ้นตอนนี้มันอยู่ใน growth stage นะครับ
เออ
อยู่ใน growth stage อยู่ครับคือมันมันโตมันโตได้ง่ายมันโตได้ง่ายครับ
เออ เพราะว่าอัพอัพพูดง่ายๆ
แล้วก็ เรายัง
revenue เราเราพูดถึง
ครับ
revenue เนี่ยเนื่องจากว่าฐาน revenue ยังไม่สูงเนี่ย upside ของฐาน revenue มันมีเยอะ ใช่ไหม
ถูกครับ
มันมีโอกาสไป
ครับ
double ได้ไม่ยากเลยไปจากสองพันกว่าไปห้าพันเนี่ยมันไม่ยากเลย
ไม่ยากใช่ครับแล้วเรายังเลือก
ใช่ไหมฮะ
selective คือเรายังไม่ได้มี strategy แบบเจ้าใหญ่ๆว่าเราต้องไป maintain market share เล่นมันทุก segment เรายังเลือกเรายัง
อืม อืม
select ว่าเออ segment ไหนที่มันไปได้ segment ไหนที่มันเป็นครีมของตลาดตอนนี้
อืม
นะครับเราก็เลือกเฉพาะอันนั้น
อ่า
<laughs> ครับ
เออก็ ก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับทีนี้ สามถามเรื่องของบรรยากาศบรรยากาศ ผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังหน่อยว่า sentiment ของ เอ ไฟว์ เราเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เออก็คงผมคงไม่ถามตัวเลขแหละผมถามเป็น
ครับ
sentiment ดีกว่าเพราะช่วงใกล้ประกาศงบเนี่ยมันบอกตัวเลขไม่ได้พูดตัวเลขไม่ได้
ครับครับ
เป็นไงบ้างครับ sentiment
เอ่อต้องเรียนว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนนะครับแล้วก็เอ่อ
เออ
mood ช่วง คิว สาม ที่ผ่านมาพอเริ่มมีการพอ ตลาดหุ้นเริ่มขึ้นเนื่องจาก ดอกเบี้ยมันส่งมาทิศทางว่าดอกเบี้ยเป็นขาลงแล้วนะ เป็น sideway down แล้วนะเงินบาทก็แข็งขึ้นมันก็ส่งผลให้
อืม อืม อ่า อ่า
mood มันดีขึ้นพอตลาดเงินดีอะฮะ มูด
อ่า
มูดมูดมูดในกลุ่มที่ เป็นบ้านราคาแพงเนี่ยก็ค่อนข้างดี นะครับต้องเรียกว่า
ครับ ครับ
ลูกค้าก็ walk in เยอะขึ้นนะครับ ครับ
อืมก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ แนวโน้มแนวโน้ม การเข้าเยี่ยมชมโครงการเนี่ยมันสูงขึ้นแล้ว นะฮะ
ใช่ครับ ครับ และประกอบกับ
บริษัทมีครับครับเชิญฮะเชิญ
ครับ อ๋อครับปกติ Q ช่วง คิว สี่ คิว หนึ่ง มันจะเป็น seasonal ของการโอนครับเพราะส่วนใหญ่บ้านมันจะชอบมาเสร็จช่วงสิ้นปี <chuckles> ครับ
อ๋อใช่
ครับ
มันจะเป็น high season นั่นเองช่วง คิว สี่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ตั้งเราเราเราตั้งเป้ายังไงเกี่ยวกับพวก อย่างที่เขาพูดกันมากคือ อี เอส จี นะฮะ
อ๋อโอเค
เราเราเราตั้งเป้าตรงนี้ยังไงบ้างเรื่องพวกนี้
โอเคต้องบอกว่า Developer เนี่ยจริงๆเราสร้าง Impact ให้กับชุมชนเยอะนะปกติสมมุติว่า
อ่า ครับ
เอ่อ มีหนึ่งโครงการ รถดินวิ่งสักพันเที่ยวอย่างเงี้ย <chuckles> ผมว่า
เออใช่
ชุมชนก็เดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเรา
อืม
concern เรื่องพวกนี้มาโดยตลอดครับเราสร้างผลกระทบต่อชุมชนสิ่งแวดล้อมเยอะเราก็วางแผนเปลี่ยนกระบวนการทุกกระบวนการเลยหลายอย่างเนี่ยตั้งแต่
อืม อืม
เราเข้าไป clearing ตั้งแต่เข้าไปถมดินเนี่ยในเรื่องของเรามี protection นะครับ เอ่อ การออกแบบก็ดีเราก็จะมีเลือกการเลือกใช้วัสดุนะครับที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยเราก็เพิ่งได้ transition loan กับทางกรุงไทยมา transition loan อันนี้เหมือนกับเอ่อมันไม่ใช่ green loan นะฮะหมายถึงว่า
อ่า
กำลังจะเปลี่ยนเป็น green loan เพราะว่า
อืม
นโยบายของบริษัทเราเนี่ย เราสนใจเรื่องเรื่อง อี เอส จี นะครับแบงก์ก็เลยให้เรื่อง
อืม
transition loan มานะครับ
อืม
กับโปรเจกต์
อ่า
กับ project finance เราอันนี้เราเพิ่งได้เลยเป็นโครงโครงการแรกของ ของกรุงไทยเลย ครับที่ได้ transition loan มาครับ
อืม แล้วแล้วตรงนี้นี่หมายความว่าเราจะไงจะเอาไปออกเป็นโครงการไปออกเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงฮะ
อ๋อครับก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เราใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานใช่ไหมครับใช้ solar roof โครงการที่ได้
ครับ
transition loan มันก็ใช้ solar roof ทุกโครงการนะครับเรามีระบบ Air Flow System เพื่อลดการใช้พลังงาน
อืมอืม
นะครับไอ้พวกแอร์พวกวัสดุเราก็ใช้อินเวอร์เตอร์อะไรพวกเนี้ยครับที่
อืม หมายว่านี่จะเป็นเทรนด์ในปีในปีถัดไปใช่ไหมฮะที่ที่ได้
มันลด
transition loan จากกรุงไทยมาเนี่ยนี่จะเป็นเทรนด์ก่อสร้างของเราในปีถัดไปโปรเจกต์ในปีถัดไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับคือทุกโปรเจกต์ของเราต่อจากเนี้ยฮะมันจะเป็น
อ่า
โปรเจกต์ที่เน้นเรื่องพวกนี้หมดทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับครับ
อืม คำถามสุดท้ายครับ เมื่อกี้เราคุยกันมานี่โอ้ growth ก็ดี net margin ก็สวย นะครับแล้วก็
ครับ
sentiment มันกลับมา loan ก็ได้มาเยอะเลยนะครับคำถามสุดท้ายคือ
ครับ ครับ
ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยในตลาดตอนนี้เนี่ย เอ่อแหมถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นนะครับแบงก์ยังกดดันสินเชื่ออยู่
ครับ
นะครับ ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตในการที่ว่าโอ้แหมยอดมันไม่เป็นตามเป้าเนี่ย เรามีการตั้งรับยังไง
ครับ โอเคเป็นคำถามที่ดีมากๆครับคืออย่างที่เรียนคุณรณกิจแหละ ว่าเฮ้ยเรายัง
ครับ
selective กับครีมอยู่ นะครับยัง
ครับ
select ถามว่า Asset ไฟว์ ก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสกับโครงการที่มี recurring income นะเรายังไม่ได้ทำโรงแรมยังไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยังไม่มีเลย ใช่
ตอนเนี้ยหลักๆเลยเนี่ย เอ ไฟว์ ของเราเนี่ยนอกเรามีรายได้หลักๆคือการจากจากการพัฒนาโครงการนะครับ
อ่า
แล้วก็มีน้ำจิ้มบ้างก็คือเรามีเปิดบริษัทลูกอันหนึ่งชื่อ Asset ไฟว์ Design อันนี้เราก็ไปไปรับทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ
built in ให้กับบ้านลูกค้าที่อยากได้บ้านเหมือนบ้านตัวอย่าง นะครับ
อืม
ครับก็เรียนตามตรงว่าเอ่อถ้าถ้าเกิดโอ้ เศรษฐกิจไม่ดีมากๆบ้านขายไม่ได้เลยทั้งตลาด
อืม
หยุด stop เลยใช่ไหมฮะ
ก็โดนทั้งหมด มันก็โดนทั้งหมดแหละใช่ไหม
เออ เอ่อเรา <laughs> เราอาจจะหนีไป ไปไปไปแนวอาจจะไปทาง rent <laughs> หา rental yield อะไรแบบนี้
อ่า อ่าอ่า
ครับ
ก็
ครับหรือว่าเรื่อง เราก็กำลังศึกษาอยู่นะครับเอ่อ
ครับ
โอเค demand ในประเทศเนี่ยช่วงนี้มัน drop เยอะ ใช่ไหมครับ
อ่า
เรื่องของทรัพย์อิงสิทธิ์เรื่องของที่ต่างต่างชาติสามารถถือครองได้หลายสิบปีสามสิบบวกสามสิบเลยพวกนี้เราก็ศึกษาอยู่
อืม
นะครับ
อืม
ก็อาจจะต้องหาปลาใหม่ <laughs> เพิ่มเข้ามานะครับ
ครับ อ่าตรงนี้ก็
ครับ
ก็เป็นเรื่องของ recurring income ที่บริษัทจะต้อง จะต้องไป เป็นช็อตต่อไปแหละว่าจะมีจริงหรือเปล่านะครับ ก็มามาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับแต่ยังไง ยังไงบ้านก็ยังเป็นปัจจัยสี่ครับ
เป็นปัจจัยสี่
ยังไงบ้านเป็นปัจจัยสี่ใช่ครับก็ยังมีปลา
ครับ
เอ่อเรียกลูกค้าเป็นปลา <laughs> เรื่องมีลูกค้ามาซื้อตลอดไม่ว่าจะจะไทยหรือเทศ นะครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับ วันนี้ก็มีอะไรคืบหน้าหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราไว้เรียนเชิญมาพูดคุยกันใหม่ นะครับ
ครับยินดีมากๆครับ
วันนี้ขอบคุณคุณโชคมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่รณกิจครับครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับขอบคุณ